สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในช่องเด็กเก็บบอลกับแอดมินเสียงแจ่นๆคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของเวลูนี่ก่อนเลยค่ะ เพราะล่าสุดทางสื่อก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเวลูนี่ในตอนนี้ต้องการ comeback ที่จะกลับมาคุมทีมแล้วนะคะ ก็สำหรับเวลูนี่ย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะว่างงานได้ไม่นาน หลังจากที่คุมทีมอย่างเบอร์มิงแฮมแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เนื่องจากคุมทีมได้ 15 เกม ชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น ใช่ค่ะเพื่อนๆ ชนะแค่ 2 เกม ก็เลยทำให้โดนเด้งอย่างไวเลย หลังจากที่คุมทีมได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น โดยมันมีสื่ออย่างพวกคัทออฟไซด์ได้ออกมาเปิดเผยว่าไม่แน่นะคะ การที่เวโรนี่ comeback กลับมาคุมทีมอีกทีเนี่ย มันอาจจะเป็นการกระตุ้นให้เอริกเทนฮากจำเป็นจะต้องเร่งทำผลงานให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจากณปัจจุบันนี้เทนฮากก็เป็นผู้จัดการทีมอีกหนึ่งคนที่กำลังอยู่ในช่วงการพิจารณาของบอร์ดบริหาร ว่าจะให้เอริกเทนฮากทำทีมต่อหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ว่าเวลูนี่จะเป็นตัวเต็งหรืออะไรยังไงที่จะเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงแทนนะคะ เพราะตามข่าวเขาบอกว่าเวลูนี่เนี่ยในเบื้องต้นตอนนี้อยากจะไปลองแก้มือในลีกประเทศซาอุดิอาระเบียเสียมากกว่า เพราะปัจจุบันนี้ลีกซาอุถือว่าเป็นลีกที่น่าสนใจมาก และอยากจะลองไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่นดูบ้าง ซึ่งเอาตรงๆถ้าหากเรามาคุยกันว่าเวลูนี่เหมาะสมที่จะไปคุมทีมในซาอุดิอาระเบียหรือเปล่า หรือว่าเหมาะสมที่จะมาคุมปีศาจแดงหรือเปล่า แอดมินก็ต้องขอแสดงความคิดเห็นว่าถ้าจะเป็นปีศาจแดงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะ น่าจะยังคุมนักเตะไม่อยู่ แต่ถ้าหากเป็นลีกในซาอุเนี่ยก็น่าจะพอได้ อาจจะไปสัก1ปีหรือ1ซีซั่นอะไรนี้ เพราะว่าชื่อของเวลูนี่ยังขายได้อยู่ แต่ถ้าหากจะเอาเรื่องผลงานก็คงจะต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะไปได้สักแค่ไหน เพราะขนาดสตีเวนเจอราร์ดตอนนี้ก็ยังสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนเด้งอยู่เลยณปัจจุบันนี้ ทีนี้เรามาต่อกันที่ดาบิดเดเคอากันหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่าในใจตอนนี้ต้องการที่จะ comeback กลับมาอยู่กับปีศาจแดงหรือเปล่านะคะ ล่าสุดก็ได้ตอบปฏิเสธสโมสรหนึ่งในอังกฤษออกไปอีกแล้ว ก็สำหรับดาบิดเดเคอาณปัจจุบันนี้ก็ยังคงว่างงานอยู่นะ และก็มีข่าวพัวพันกับสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อย่างเนืองๆ หลักๆก็เป็นเพราะไอ้เจ้าอังเดโอนาน่าเนี่ยทำผลงานได้ถึงขั้นห่วยแตกเลยนะคะ เกมล่าสุดปีศาจแดงถึงแม้จะชนะมาได้ที่ 4-3 แต่ไอ้เจ้าโอนาน่าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดในเกมนั้นนะ เพราะรับไม่ได้สักกะลูกเลยนะคะ เรียกได้ว่ายิงเข้ากรอบเนี่ยก็คือตรงตะข่ายทุกลูก ซึ่งมันก็มีหลายๆสื่อได้ออกมาเปิดเผยหลังจากนั้นว่าโอนาน่าเนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้ไปต่อกับทีมค่อนข้างสูงเลย ถ้าหากทางเอริกเทนฮากนั้นโดนสั่งปลดแบบฟ้าผ่า หรือว่าหากไม่ได้โดนปลดเนี่ยตัวของโอนาน่าเองนี่แหละที่อาจจะโดนเด้งออกไป เพราะถือเป็นจุดบอดของทีมเลยก็ว่าได้ทำให้ปีศาจแดงมีข่าวพัวพันกับผู้รักษาประตูอย่างพวกยานโอบัก หรือว่าจะเป็นอารอนแรมเดล แล้วก็รวมถึงดาบิดเดคยาคนนี้ด้วย เพราะว่าล่าสุดมันมีการเปิดเผยจาก The Athletic ว่าในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทีมอย่าง Nottingham Forest ได้มีการติดต่อไปหาดาบิดเดคยาเพื่อที่จะขอเซ็นสัญญาระยะสั้นกับเขา แต่เดคยาก็ยังคงยืนยันชัดเจนว่าในตอนนี้ยังไม่รับงานยังอยากจะอยู่ว่างๆไปก่อน ซึ่งทางสื่อได้วิเคราะห์ว่า หรือมันอาจจะเป็นการรอเวลา comeback กลับมาอีกหนึ่งครั้งของดาบิดเดคยาเนื่องจากในตอนนี้ถ้าถามแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดว่าจะเอาดาบิดเดคยากลับมาหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามีแฟนบอลเกินครึ่งที่คิดว่ายังไงดาบิดเดคยาก็ยังดีกว่าอังเดโอนาน่าและก็ควรจะกลับมา แต่ก็ควรที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อยกันใหม่ เนื่องจากดาบิดเดคยาเขาก็อายุมากขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องของดาบิดเดคยามันก็คงจะต้องรอลุ้นกันต่อไป เนื่องจากมันมีการเปิดเผยจากสื่อ The Athletic ว่าเดคอาเนี่ยจริงๆจบกับปีศาจแดงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สาเหตุมันก็เป็นเพราะเอริกเทนฮากนั่นแหละที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันก็เลยทำให้เดคอาเนี่ยไม่ได้เป็นคนสำคัญของทีมอีกต่อไป เพราะถ้าเพื่อนๆยังพอจำกันได้เดคอาเนี่ยในตอนที่สัญญาใกล้จะหมดมีข่าวว่ารอให้ทีมนั้นต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขา รอแล้วรอเล่าปีศาจแดงก็ไม่ยอมต่อสักที ซึ่งมันก็เป็นเพราะเอริกเทนฮากนี่แหละที่ต้องการจะเปลี่ยนผู้รักษาประตู แล้วมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายจะต้องแยกทางจากกัน สงสัยอาจจะงานเข้าจูดเบลลิงแฮมได้นะคะ เพราะล่าสุดทางสื่อ BBC ออกมาเปิดเผยว่า ถ้าหากมีการตรวจสอบแล้วว่าจูดเบลลิงแฮมไปด่าเมสันกรีนวูดจริงๆเนี่ยจูดเขาอาจจะโดนลงโทษถึงขั้นโดนแบนเลยนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้ต้องขอย้อนกลับไปในเกมล่าสุดที่เกตาเฟ่พ่ายแพ้เรอัลมาดริดไป2-0หน่อยดีกว่า ในเกมนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทางเรอัลมาดริดคว้าชัยชนะได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ก็ตามทรงนะ แต่ประเด็นก็คือมันก็มีดราม่าเล็กๆกับการเจอกันระหว่างสองแข้งอังกฤษ นั่นก็คือเมสันกรีนวูดกับจูดเบลลิงแฮมโดยตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่เป็นประเด็นสักเท่าไหร่ แต่หลังเกมวันนั้นก็มีสื่ออย่างเดอะซันได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอว่าจูดเบลลิงแฮมไปพูดบางสิ่งบางอย่างกับเมสันกรีนวูดซึ่งตรงนี้แหละที่มันด้านมีคนไปจับได้ว่าสิ่งที่จูดพูดออกไปเนี่ยก็คือคำว่าไอ้นักข่มขืน มันก็ถือว่าเป็นการเหยียดเพื่อนร่วมอาชีพนะคะ เพราะยังไงเรื่องนี้เนี่ยศาลท่านก็ตัดสินมาแล้วว่าเมสันกรีนวูดไม่ได้เป็นคนผิด แล้วก็อุตส่าห์ย้ายไปทำใจที่ลีกในสเปนแล้วแท้ๆ แต่ไอ้เจ้าจูดด้านมาปากเสียพูดเรื่องนี้อีก โดยมันก็มีสื่ออย่าง BBC ได้ออกมาฟันธงนะคะว่า ในตอนนี้ทางลาลิกาสเปนได้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง และใส่ใจกับเรื่องนี้มาก เพราะพวกเขารู้ว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพ คือตอนนี้เนี่ยลาลิกาสเปนต้องการที่จะลบภาพลีกที่มันไม่มีคุณภาพให้ได้เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะในช่วงนี้เนี่ยลาลิกาสเปนไม่ได้รับความนิยมในวงกว้างเหมือนกับลีกในประเทศอังกฤษ ซึ่งหลักๆมันก็เป็นเพราะการเล่นที่ค่อนข้างจะเอื้อให้กับทีมใหญ่มากกว่า รวมถึงเวลาเล่นก็มีลูกตุกลูกติก หรือว่าเล่นกันค่อนข้างรุนแรงเยอะ ตรงนี้แหละที่ลาลิกาสเปนคิดว่าถ้าหากไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวเรตติ้งจะตกไปมากกว่านี้ เพราะในปัจจุบันนี้คนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ดูลาลิกาสเปนกันเลย หลังจากที่ทางลีโอเนลเมสซี่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนั้นย้ายออกไป เอาตรงๆสมัยก่อนแอดมินก็ยังมีดูอยู่บ้างนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเลย ซึ่งถ้าหากมีเรื่องฉาวแบบนี้ก็คงจะต้องพยายามไต่สวนและเอาจริงเอาจัง และถ้าหากจูดทำแบบนั้นจริง ก็อาจมีการลงโทษสถานหนัก แล้วอาจจะไปถึงขั้นสั่งแบนเลยก็ว่าได้ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกเทนฮากกันหน่อยดีกว่า เพราะล่าสุดเอริกเทนฮากก็ได้ออกมาแสดงความเสียอกเสียใจ ว่าเสียดายมากๆที่ในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไม่ได้แข้งในตำแหน่งกองหน้าเข้ามาสู่ทีม ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันณปัจจุบันนี้ปีศาจแดงมีข่าวพัวพันกับแข้งในตำแหน่งกองหน้าหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่า ชูโปโมติง หรือว่าจะเป็นติโมแวร์เนอร์ ที่ในตอนนี้ก็ไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้ว ซึ่งหลักๆก็เป็นเพราะทีมเนี่ยทำประตูได้ค่อนข้างน้อย โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้า ตอนนี้ดาวซันโวด้านเป็นทางสกอตแม็กโทมินีซะอย่างนั้น ก็เลยมีข่าวว่าอยากจะหาตัวจบสกอร์เข้ามาช่วยลาสมุสฮอยลุนอีกสักหนึ่งคน แถมในตอนนี้อองโตนี่มาร์กซิยาวก็ยังเจ็บอยู่ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างที่เอริกเทนฮากได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอัปเดตก่อนเกมที่จะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เอริกเทนฮากเขาก็ได้ออกมายอมรับว่าจริงๆเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือมากๆ ที่จะต้องการแข้งในตำแหน่งกองหน้าเข้าสู่ทีมในตลาดที่เพิ่งปิดไปนี้แหละ แต่มันมีเหตุผลบางประการที่ทำให้ซื้อใครเข้ามาไม่ได้ เอริกเทนฮากเขาบอกว่าผมคิดว่าในตอนนี้ผมไม่จำเป็นจะต้องปิดเป็นความลับนะ ว่าเราต้องการกองหน้าเข้าสู่ทีม ด้วยอาการบาดเจ็บของอองโตนี่มาร์กซิยาว เราต้องการนักเตะในตำแหน่งนี้จริงๆ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราจะต้องคำนึงถึงกฎ Financial Fair Play กฎนี่มันมีข้อเสียอยู่นะ โอเค มันอาจจะสร้างความเท่าเทียมกันของนักเตะของทุกๆสโมสร แต่ถ้าหากมันมีเรื่องด่วนเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เราจะต้องทำมันคือการขายนักเตะออก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมาก คุณต้องขายนักเตะดีๆ แล้วผมคิดว่ามันสวนทางกับแนวทางที่ผมกำลังจะสร้างทีมขึ้น ตอนนี้ผมมีโอมาลี ผมมีอามัด ดิยาโล แล้วก็มีมาคัส แรชฟอร์ด ที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งนั้นได้ แต่มันก็เพียงแค่เอานักเตะที่พอจะเล่นได้เท่านั้นเอามาเล่นในตำแหน่งนั้น หลังจากนี้ผมคงจะต้องคิดสักหน่อยว่าแต่ละเกมผมจะเอาใครลงไปเล่นในตำแหน่งเบอร์ 9 เอริก เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ